เอาเด้อ
เอาก็เอา กินข้าวไปนำเบิ่งบรรยากาศฝนตกไปนำพี่น้องตก
สบายดีพี่น้อง Hello everyone. Today I am very tired because I'm working so hard <laughs> about เกี่ยวข้าว <laughs> มื้อนี้เราเมื่อยแฮงทุกคนเลยเกี่ยวข้าวขึ้นมาแล้วป๊าบแบบจนสั่นเลย หรือว่ามันเป็นนำแบบมันร้อนเนาะไปเนาะมื้อนี้เนาะ เฮาว่าสิมาเฮ็ดเมนูลาบเป็ดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแบบเบิ่งตาจนตูบเลย ยอมรับว่าเมื่อยแฮงอีหลี ลัดขึ้นมาลัดนอนก่อนแล้วก็เลยสิมาซอยซี้นเป็ดลาบนี่ คือเป็ดเฮาเนาะ เฮาสิเฮ็ดเมนูลาบลาบใส่กับตับมัน เฮาสิบ่ได้อั่นต้มเด้อพี่น้องเฮาสิซอยลาบแบบคั่วแบบ เขาเอิ้นหยังไปซอยดิบๆหั้นเด้เฮาไปคั่วหั้นเด้ เฮ็ดแบบนั้นเลย ซอยซี้นเป็ดเฮาคั่วไว้ตั้งแต่ยังบ่ทันละเกี่ยวข้าวพู้น ลาบเป็ดใส่มะกอกพี่น้อง มะกอกอยู่บ้านมันเนาะไปเนาะ หมดแหละมะกอกตัวเราซื้อมานะ เฮ็ดให้สาวแปรเมือเอา มันมีแต่อั่น ซี้นเอิกมันเด้นี่เขาเอิ้นว่าอกเป็ดบ่เอิกเป็ดหั้นเด้ เป็ดบ้านเราพี่น้องเอ้ยซี้นมันก็แดง ซี้นเป็ด ซอยตอนบางๆแล้วก็เอาไปคั่ว ใส่เกลือแป้งนัว แล้วจั่งเอามาลาบ ป๊าเสื้อแขนยาวตัวนี้นะพออยากอันนั้นเลยมันร้อนแรง ร้อนแบบเหนียวๆเด้ ทุกคน ตอนประมาณนี้เนาะ ใส่กันสามเดี๋ยว บรรยากาศอยู่เถียงนามื้อนี้บ่หนาวเลยเย็น ลมดี โทนั้นก็เล่นว่าวใช่ใช่ว่าว มื้อแลงคือสิได้มัดเนาะ เขามัด ตั้งเกี่ยวตั้งแต่สามมื้อแล้วเดะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราสิซอยซี้นเป็ดก่อนเนาะทุกคนให้สาวแปรเมือเอาผักลาบก่อนอยู่ตู้เย็นอยู่บ้านเนาะ บ่มีแต่ลาบเป็ดพี่น้องมีแกงหน่อไม้นำ แม่เลาหาหน่อไม้มาแกง บ่ได้กินแกงแล้วแฮงบ่เดิน แกงหน่อไม้ฝีมือ น้องไผ่เรา ซี้นเป็ดลาบเอ้ยซี้นเป็ดอันที่เราอั่นซอยแล้วพี่น้องอันนี้ตับเป็ด <laughs> เป็นตับอยู่เด้ คั่วซี้นมัน ถอกบ่ได้ คั่วให้มันสุกก่อนจะเอาไปลาบเนาะ นี่คือซี้นมัน เกลือเห็นบ่ เกลือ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  กระลนอีกพี่น้องมัน บัดมันสุกเราจั่งเอาไปปรุง แล้วสิคั่วไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเนาะ สุกแล้วพี่น้อง กำลัง ซี้นมันงามเนาะเราคั่วนะ มันเป็นดองๆแดงกระดองกระแดงหั้นเดะ เดะ ลาบเป็ดน้ำมัน คนมึงดูไป อืม จะเฮ็ดหยังจ้ะแม่นะ
หมกปลา
หลายเมนูอีแม่ว่ะ ลนไฟก่อน หมกปลาหยัง ปลาน้ำข้น ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกบ่แห้งๆ เปียกจนได้ ทุกอย่างเปียก เปียกหมดเลย
เก็บเกี่ยวข้าวอยู่ดีๆมากเลย
อืม
โทรศัพท์เปียก
ฝนตก
หนาวอีหลีบัดนี้
เดือดแต่คน
หนาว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 
เลือดเป็ด เอาใส่บ่ ไฟไม่แห้งเนาะ
ใช่ว่าตัวนี้แห้งตัวนั้นบ่แห้ง
ตัวนี้แหละแห้ง ไปลาบเป็ด ลาบเป็ดใส่มะกอกพี่น้อง ฝนตกห่ำเขาจนปากบ่ออกแม่เถียงก็ได้ มันห่ำคักอีหลีหลอ ใส่หลายๆ ขาวสันกระดูก แม่นบ่ นี่คือยามบ่หาเรือเนาะ ลูกเพิ่นก็มานั่งหมกข้างๆแม่เลย ใส่หลาย เราบ่ได้ใส่อั่น น้ำปลาแดก บ่ได้ใส่อั่นเกลือเด้อพี่น้อง เราใส่ตอนเราคั่วแล้วมันรสชาติมันโอเคแล้ว หนาวบัดนี้ มื้อเช้านี้เมื่อยเดะ มันร้อน บัดนี้พัดหนาว ใส่น้ำปลานำหน่อยหนึ่ง ส้มก็ใส่แต่มะกอก บ่ได้ใส่อันนั้น ผักหอม ลน อืม งามเนาะ
แจ้งแจ้ง
ลงที่ ไม่ไม่ยังบ่ฟรี
อืมเผ็ดมันก็แซ่บ อืม ผู้บ่กินเผ็ดก็สิบ่ใส่พริกหลาย ลาบเป็ดใส่มะกอก ตัวนี้
นั่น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 
ตัวนี้ลาบเลือดพี่น้องเอ้ย <laughs>
นอนก็กิน
สึกว่าเลือดหลาย
เป็นว่าแล้ว
<laughs> ตัวนี้บ่มีเลือด <laughs> อันนี้เมนูอีแม่
เลยเราไปได้ดอกไม้ลายด้วย
เราไปหาซะเนาะ แม่นหน่อไม้อันไผบ้านบ่แม่นคือหลายแท้
เขาเมื่อบ้าน
เออหน่อไม้ไผบ้าน
ไข่มันบนอนมันเมื่อมันพอมันบนอน
อันสูตรนี้นะน้องไผ่เฮากับอีแม่มักน้ำบ่หลาย
มันนอนนอนเขามา
แกงหน่อไม้ ตัวนึงอยู่ที่ผักอยู่วางกลาง อันนี้ลาบเป็ดซอแปบ่กินเลือดไก่ คลำไก่ เป็นปลาดง <laughs> บ่ไปเป็นหยังก็บอก บ่วงขยายของเจ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเด้อ ข้าวนำลูกนำหลานเด้อ
นอน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ มาดีเด้อไปล้างผลกับไว้ข้าวของ
กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกันพี่น้อง
ป๊าดเอาดิมันสิตกแฮงอยู่บ่จัก
เกี่ยวเขาลุยฝน
เทนั่งข้างอีพ่อก็ได้
เดี๋ยวกินข้าวดำมันที่
ลุยฝนเกี่ยว
อาจารย์พ้นทำ
อืม
วันนี้ชุบข้าวดอเขาแล้วบ่แล้ว
เขางานกับห้ามคือเขา
ชุบเพิ่นเขางานละห้ำมัน
บ่ก็ห้ำ
งาน
งำ
เอา
กับห้าม
ก็ห้ำ
ขากล่องมาพอดีเลย
นั่งลอย
น้องจะ
เชื่อเขาได้แล้วเหรอ
ลองทำ
อืม
นี่กิ่งวะดีบ่ทัน
คนบ่ห้ำบ่
อ่ะยังอืม
บักโมอะกิ้งแล้วมันบัก โม
Thank you
แล้วมันบักโม
มาแม่แกงมา
เออ
จะเอก็
เรากินแกงทำไม
อืมกินแกงเห็ดบดแหละ
เด้อ เจ้าบ่มีทางเจ้าขับแล้วบ่กินแกงมาใหม่
ให้หมอเอาไหมยัง
เฮ้ยพอกินอิ่มไปแล้ว
มายัง อืม
ใส่เสื้อกันลมมาแหละ
ไปหนึ่ง
ฮ้อน
จากคนเยอะ
ฮะ
จากคนเยอะ
จากที่นั่น ย่างบักซองน้องแห้งเลยนะ
ตะของฝนตกแห้งบ่
มีรถเกี่ยวขาวด้วยทางมา
บ่มีมีแต่เขาตัด
อืม
ใช้กระตัด ไก่แล้วตัดเป็นเป็น
เปียก อืม
มันก็บูนานมันนะ
บ่คือบ่ลงมัด
อืมมันพันธุ์หมัดแล้วตอนทำเมือนมันกิน
น่าจะออกเลย
คือบ่แวะมาซอยหญ้า
เดี๋ยวหน้าใหญ่เนาะมัดเอาตัว
หากระปูแห้งกันเด็กแล้วก็มาได้ใช้กระปูแผ่นแบกกระตา
มัน
<laughs>
มาเลยกระบอกนี้มัดอาหารเปียกไว้เนาะ อาหารในคน
ก็จะข่อยเปียกให้กองพึ่งไว้แล้วเมื่อกินข้าวแล้วคนตก
มันแล่นมากับบ้านนะเนาะแบบเดียวเนาะ
ไว้ได้พกนะถ้ากระพกว่า
มาหากันก็บ่ได้ถามข่าวถามข่าวเรื่องเขาพี่น้อง
คนทำเขา
ช่วงนี้ยามเกี่ยวเขา คนทำเขา ปีนี้แบบห้ามขับบ่ลีรอ
ไก่กินบุฟเฟ่
เอาอันเขาให้แม่ไปกินไป เอาเขาให้แม่ไป
เนาะนี้
หยดนี้ แกงน้ำใหม่แซ่บอยู่น้ำใหม่ไม่ไผ่ป่าหรือไผ่บ้าน
ไผ่บ้านไผ่บ้านก็ไผ่ปลาคน
อืม
แล้วน้องเด้อ ป้อนมันนะยำเขาป้อนมัน
ลอยลงแล้ว เราต้องเอาหมกม่วงมาให้
บ้านไม่ลง
งอเขาเอาหมกม่วง
เอาแห้งนะ
ป๊าด กินข้าวไปน้ำเบิ่งบรรยากาศฝนตกไปน้ำพี่น้องตกแห้งหนึ่งมาดิ เงินน้อยก็จะย่างเซ่เบิดฝนทำมัน
ใส่ของนั่น
ปีหน้าละใส่เขาก็ก็ก็คอแปดเด้อกายหก
เด้เพียวเด้เพียวเด้
ก็คอยังก็
ก็เพียวจะน้ำหมู
พอสิหา
ก็คอสิผาจะบ่ได้เกี่ยวยำเดือนสอง
อย่า
เจ้านะ
แค่นี้ก็บ่รอด
ถ้าปีหน้าพ้นจะดีอยู่บ่เนาะถ้าปีนี้มันพ้นดีนี่ขนาดกินเขาเกี่ยวเขาปีนี้กินตามคน เอ้ยผมสู่ชีวิตนั่งนั่งตากคน มันจะยามบ้านนะลูก
เรื่องไอ้บีเออทั้งไอ้บีทั้งไอ้แฟน
เดี๋ยวก่อน
ป้าเปียกหักอะไรมา
มื้อนี้นะตกแห้งกว่าเมื่อวานนี้อีก
เพิ่มนะ
เอาบ้าน
แล้วก็ตกเฮิง
เบิดอ่ะ
เบิดแล้วในหม้อก็เบิดแล้ว
เอาตับมาใส่ตับหนึ่งยัง
หนาวเลย
บ่ไหวแล้วรักเลย
หนาว
ข้ามาคุก
ปิ้นหล่น
ข้ามาคุกใส่พลนี่พอ
โอ้ยเปียกคักอะไรเขานะเห็นได้บ่ ลอยลายอยู่เขาเนี่ยนะ
สี่ให้เออสี่ให้
แห้งลาย
<laughs> ไม่ได้ให้ไง
บอกว่า ประมาณลาย
บ่เข้าตัดมันเด้อ
โอเคพี่ดอก เดี๋ยวคนตกน้ำสอง
กินข้าวแล้วมาซอยกันมัดเขาพี่น้องมื้อนี้ฝนก็ ตกบักแห้งๆนี่ <laughs> ข้าวบ่ทันได้แห้งซ้ำแต่ว่ามันตากฝนนี่ตั้งแต่มื้อเกี่ยว รวมๆแล้วก็พอดีสามมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบ ฟ้าวมัด แคนดี้ก็ เป็นคนแล้วพี่น้องปีนี้เป้ย พี่น้องบอกว่าสลัดแล้วบ่ถ่ายแคนดี้แน่ ลูกชายหลาข่อย บ่บ่ถ่ายญ้อนว่าน้องเขานะพี่น้องหนึ่งมาคืออายเขาแบบว่าบ่มักเข้ากล้องนะว่าสั้นๆเลย <laughs> เวลาเข้ากล้องแล้วมันสิบึดบัดบึดบัดนะแล้วก็เกรงใจคนเบิ่งเนาะ ก็เลยแบบบ่ถ่าย ดีกว่าแฮ่งเป็นผู้บ่าวแฮ่งเต็ก แฮ่งอายพี่น้องเอ้ย ธรรมดาเนาะเขาก็มีความเป็นส่วนตัวของเขาอะนะ บรรยากาศโอ้ยทุกคนเลยแดดส่องออกมาแล้วไคอยู่ดอกลมก็วีๆเข้าคือสิแห้งอยู่ มันเป็นมัดอันกำมือเด้แบบนี้นะ มันก็สิมัดง่ายอยู่ หรือว่ามัดยากก็บ่รู้เนาะส่วนสาวแปก็กองข้าวกองให้มันเป็นแบบพอดีมัดอะเด้ มันก็บ่ได้แห้งนะพี่น้องมันเปียก หึสรุปแล้วกองหรือมัดขนขึ้นรถเลย <laughs> บ่ได้กองเลยสาวแปเอาใส่รถเลยแค่นี้ดุขนาด อันใหญ่เป็นบ่าวนี่ก็อยากได้รถแหล้วพี่น้องเอ้ยอยากได้รถอยากได้รถจักรว่าซั่นสลัดบ่ให้ซื้ออีแม่น่ะอยากซื้อแพงเด้หลานเพิ่น อยากซื้อซื้อให้หลาน หลานหลานอยากได้หยังก็ป๊าดที่แม่เฒ่านี่แทบแทบสิตามใจทุกอย่างเลย แต่ว่าสาวรัฐนี่บ่อื้อบ่นอเลยแบบเขายังบ่รู้จักรักษาของปานใดพี่น้องแต่ว่า คันคันอีแม่สิซื้อให้ก็แล้วแต่ แต่ว่า สาวรัฐนี่บ่ปานใดย้านย้านมันแบบ เด็กน้อยเขาบ่รู้จักรักษารถแล้วก็แบบมันเป็นอุบัติเหตุนะพี่น้องเขาขับไว วัยกำลังดื้อหั้นนะ <laughs> ทุกคน ไปเดี๋ยวสิมัดข้าวอีกก่อนบัดนี้ มัดข้าวแล้วแล้วพี่น้องเอารถไถมาแก่บัดนี้ อืม กิ่งแก้วก็มาขนนำ <laughs> ไร่ใหญ่นี่อีแม่เลาว่าฟ้าวเอาข้าวออกเพราะว่า สิเอางัวมาผูกให้มันนอนเด้ เก่งน้อย เก่งน้อยเด้ในข้าวเอาเก่ง นี่เอาข้าวนี่ เก่งเอาข้าวนี่ โอ้ยเก่งสิย่อได้อยู่บ่ ย่อได้อยู่บ่นำป้านี่ ได้บ่เอ้า สิบ่คันบ่ว่าหลานข้อย หนักอยู่ <laughs> รถไถถังห่างถังเก่า จักแม่นจักปีแล้วพี่น้องเอ้ย จนมันสิไปนำรถเลย <laughs> มันโยดไปเบิดละ ไปขนไปไว้อยู่ตารางเถียงนา เพราะว่าอากาศบ่เป็นใจปานใดย้านฝนตกห่ำ ไว้อยู่ตารางเถียงใครแต่มีตารางเถียงหลัง ข้าว ย้านฝนตกห่ำ จักว่ามันเซาตกแล้วก็บ่จักบ่รู้เนาะ แต่ว่ามันก็ระแวงหั้นแหละพี่น้องตกเอาแท้ว่าเนาะ เออพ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 อ พอแล้ว เขาให้นี่ได้หลายดิ ไร่ใหญ่ แล้วก็ข้าวก็งาม ข้าวเตี้ยขาว อืม จับกองดิ ตะกี้อยู่เถียงหลังนี้ฮ้อนฮ้อน เพื่อสิอันหมุนขึ้นนั่นน่ะบ่แม่นของง่าย
ข้างอยู่เลย
ไข่ไก่บ่
ข้าง
ไก่พันธุ์เจ้าแปรไข่แพร่อยู่
กินไข่ไก่ที่ มันขังมันลงมาทันนี่เด้มันหมุนนะมันตกลง จากว่าหนาวหรือเปล่า
เกี่ยวอยู่สัญญามื้อแลงก็
เกี่ยว
เกี่ยวบ่
ถ้ามันค่ำกับมื้อ
บ่หาค่ำดอกก็บ่ายสาม
คันเฮาขี่กระข้านเนี่ยก็เบิ่งมันค่ำเองมันแหละ
<laughs> มันฝนตกกันเด้พี่น้องเฮ็ดอันเวียกมันบ่พออยากอันใจมันบ่อยากจริงจังหั้นนะคันแม่นว่าเฮาอัน
จริงจัง
<laughs> อีพ่อเราว่าคันมันอันมันบ่อันฝนตกห่ำไคแน่แล้วว่ะแต่ว่านี่มันตกจังนั้นล่ะ
เฮ็ดแต่จากโต๊ะ
อ่าแต่อยากเฮ็ดแต่อยากหยุด
มันแบบ
ก็สลอยก็ว่าคือกันแต่อยากเฮ็ดแต่อยากพักแหน่แบบมันนั่นฝนตกห่ำเขา มันก็เลยแบบ ย่านเขามันเปียกหลายขึ้น
เขาเกี่ยวหรือบ่
พี่น้องว่าคือบ่รถเกี่ยวเขาเกี่ยวบ่ก็ว่าเกี่ยว ตอนนี้กำลังให้อันสลอยติดต่อหารถนำเซาเมอยู่รถเกี่ยวเขา คันมามื้อใดก็สิเกี่ยว
เขาก็บ่ว่างคือกันเด้
แต่ว่าคันเฮาเกี่ยวมันก็ยากกับตากหามันก็สิง่ายอยู่ดอกเนาะยากเทื่อเดียว เขาตากใส่ผ้าแยงกับผ้ายางอันใดดีกว่ากันพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องฝั่งไทยควรใส่รถเกี่ยวเขา เพราะว่าเฮานี่สิเป็นครั้งทำอิฐเลยคันแม่นว่ารถมาเกี่ยวนะกำลังตื่นเต้นอยู่ทุกคนถ้าเบิ่งเด้อว่าสิเป็นอะไรเนาะนาเฮา
ว่าสิมีรถอยู่บ่ เขาก็ยากกันรถรถงาน
รถก็ญาติจองคิวกันสนั่น
ก็มาเกี่ยวให้
รถผู้ใดว่างมาเกี่ยวให้แหน่บอกก็ว่ารถพี่น้อง <laughs> เปิดรถเข้ามาพอดฟรี
เกี่ยวพี่เดี๋ยวมาบ่เอาเงินน้ำ
เออให้เกี่ยวฟรีเนาะ
บ่เอาเงินน้ำบ่เกี่ยว
<laughs> ลุบเป็นลุบ ต้มไก่ต้มเป็ดเต็มเต็มบ่เกี่ยวฟรีบ่เอาเงินนำดอกบ่ว่าติ บ่คือขนาดเลย รถจะเพิ่นน่ะมันเฒ่าแฮงอยากคือเสียงไก่ แล้วล่ะพี่น้อง บ่เกาะหัวแตก
หัวแตกแล้ว
เห็นแสงตะเวนออกมาแล้วพี่น้องพู บ่เกาะกำลังกองเขา ดีๆเด้อ จะนอนดึกๆมางูเหลือมขาบไปเด้ ปลอดภัยแล้วพุ่นนะ ไปอับส่วงกันเกี่ยวเขาในเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปอ่ามัดเขา กินเขา เฮาก็สิจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเฮาสิไปเกี่ยวเขากันเด้อทุกคนพอกันใหม่มื้ออื่นเนาะช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเกี่ยวเขามัดเขาเกี่ยวเขามัดเขาคนเขาลงไปลงมาพี่น้องจนแล้วพู้นเนาะมาลุ้นนำกันเนาะปีนี้เฮาสิได้เขาจักกระสอบเนาะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย